ผลิตภัณฑ์สบู่แบรนด์สุพัฒชานำทัพคว้ารางวัลใหญ่ ASEAN PLUS Award 2024 สภาเครือข่ายอาเซียนประเทศไทยกลุ่มสหภาคีธุรกิจจีน จัดงานมอบรางวัลแห่งปีในโครงการส่งเสริมพัฒนายกระดับคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยม สู่อาเซียน กับรางวัลธุรกิจดีเด่นแห่งปีระดับอาเซียนครั้งที่ 8 ASEAN PLUS Award 2024 Best Bid and Product เมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี และหนึ่งในนักธุรกิจนักบริหาร และเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก ให้เขารับรางวัลดังกล่าวคือ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิว เปลี่ยนผิวให้ขาวสว่างกระจ่างใส ดูดีมีออร่า กับสุพัฒชาโซพัททั้งสองสูตร โดยมีทีมผู้บริหารนำโดยคุณสมชัยเรืองอุไร ประธานบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัด พร้อมด้วยคุณเบญจวรรณศรีสลับรองประธานบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัด คุณพิเชษฐ์เรืองอุไร CEO บริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัด และคุณวราพรเรืองอุไร CEO บริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัด เป็นผู้เข้ารับรางวัล ณ หอประชุมการตรัฐกองทัพอากาศค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับผม สมชัยเรืองอุไรนะครับเป็นประธานบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand จำกัดนะครับ
ค่ะเบญจวรรณศรีสลับนะคะ เป็นรองประธานบริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์จำกัดค่ะ
วราพรเรืองอุไรค่ะ เป็น CEO บริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์จำกัดค่ะ
พิเชษฐ์เรืองอุไรครับ เป็น CEO บริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์จำกัดครับ
วันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึก ปลื้มใจนะครับและดีใจมันเป็นรางวัลหนึ่ง เป็นกำลังใจนะครับช่วงนี้เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นยังไงแต่รางวัลเนี่ยทำให้พวกเรานั้นมีกำลังใจที่จะสู้ต่อและเดินหน้าต่อนะครับเพื่อมัน ดีใจนะครับปลื้มใจมากที่ได้รับเกียรติได้รับรางวัลอันนี้ครับ
จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนาะจนมาถึงปัจจุบันเรามีเทคนิคในการบริหารงานยังไงบ้างคะที่ทำให้แบบว่าธุรกิจเรายังอยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้
ก็คือทางบริษัทเราเนี่ยนะครับเรามีนโยบายบริษัทสุพัฒชา SPC Thailand เนี่ยเรามีนโยบายอยู่3ข้อที่เราเรียกกันว่า3วินอันที่1นโยบายที่1ก็คือลูกค้าจะต้องได้รับสินค้าที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เหมาะสมนั่นหมายความว่าถึงสถานการณ์วัตถุดิบจะขึ้นยังไงเนี่ยเรายังคงราคาขายของเราเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้สินค้า อย่างต่อเนื่องนโยบายที่2ก็คือในเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับลูกค้าทุกท่านเนี่ยต้องได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับซึ่งเรามีผลิตภัณฑ์เป็นสบู่สมุนไพรเนี่ยนะครับเราก็จะมีการ test การทดลองนะครับด้วยการรับรองอย.ถูกต้องนะครับส่วน win ที่3ก็คือตัวแทนเราที่มีอยู่หมื่นกว่ารายนะครับหมื่นกว่าคนในประเทศไทยและมีส่งออกไปอีก6ประเทศนะครับตัวแทนทุกท่านเนี่ยจะต้องมีรายได้ที่ดีและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากเดิมเพราะนั้นผมอยากฝากว่าธุรกิจออนไลน์ตอนนี้ไม่ใช่ทางเลือกครับเป็นธุรกิจของทางรอดนะครับเพราะว่าคนเนี่ยตกงานเยอะมากเพราะฉะนั้นเรามาทำออนไลน์ตั้งใจทำออนไลน์นะครับแล้วก็ตั้งใจขายตั้งใจเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าออนไลน์คือทางรอดครับไม่ใช่ทางเลือกครับผม
ในส่วนประกอบความน่าสนใจของตัวผลิตภัณฑ์สบู่อะค่ะอยากให้พูดช่วยพูดสักนิดนึงมันมีอะไรที่แบบว่าเป็นจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ก็คือตัวสมุนไพรเราทำสบู่ที่เป็นสมุนไพรนะครับยึดสมุนไพรหลักของไทยนะครับเราก็จะมี น้ำผึ้งนะครับมี พวกขมิ้นนะครับมีส่วนผสมมะขามนะครับเพื่อเป็นสมุนไพรไทยเลยนะครับที่ แต่โบราณที่ปู่ย่าตายายเราใช้มานะครับและอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถส่งออกไปได้ถึง6ประเทศนะครับนั่นคือสมุนไพรของไทยครับ
feedback เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ทำมาจนถึงวันนี้
ก็คือตัวสบู่นะครับ feedback ที่เราทำมาเนี่ยในล็อตล่าสุดเนี่ยเราทะลุไปถึง3ล้านก้อนนะครับจากที่เราเริ่มมาแค่ ระดับพันก้อนนะตอนนี้ยอดขายล่าสุดล็อตที่19เนี่ยเรามีออเดอร์สั่งเข้ามาทั้งหมด3,600,000กว่าก้อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่า เป็นสิ่งที่พวกเราภาคภูมิใจที่ สมุนไพรไทยเนี่ยเราออกไปถึง6ประเทศนะครับในอาเซียนแล้วก็ตอนนี้มีที่กำลังดิวล่าสุดของสวีเดนนะครับกำลังคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆที่การส่งออกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการภาคภูมิใจจากบริษัทเล็กๆนะครับกับพวกเราที่เป็นกลุ่มเล็กๆนะสามารถทำธุรกิจและทำสมุนไพรไทยเนี่ยให้ไปโด่งดังในต่างประเทศได้ครับ
ณปัจจุบันสบู่เรามีกี่สูตรอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้สบู่เรามี2สูตรนะครับสูตรที่1ก็คือเป็นสบู่สมุนไพรน้ำนมสดนะครับซึ่งตัวนี้เราจะไม่ผสม
เคมี
ไอ้ น้ำผึ้งนะครับส่วนสูตรที่2เป็นสูตรที่เราใช้ผสมน้ำผึ้งนะครับซึ่งตัวนี้สูตรที่2ที่เราทำเพิ่มมาเนี่ยเนื่องจากมี feedback จากลูกค้าที่ใช้เนี่ยว่าอยากให้เราทำเป็นผสมน้ำผึ้งเพราะตัวน้ำผึ้งเนี่ยเป็นส่วนที่ทำลดการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็ทำการทดลองมา1ปีเต็มนะครับแล้วก็ผลออกมา โอเคและเป็นที่ดีมากจึงได้ผลิตในล็อตที่19ซึ่งมียอดสั่งจองสบู่สูตรน้ำผึ้งเนี่ยประมาณ1,800,000ก้อนนะครับจากจำนวนทั้งหมด3ล้านกว่านะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งของบริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์ครับ
ก้าวต่อไปจะมีการออกผลิตสินค้าเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้เรากำลัง develop อยู่ก็เรื่องของ เป็นผลิตภัณฑ์เราเน้นไปทางผลิตภัณฑ์ไทยนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปทำซึ่งมันจะพลิกคนละด้านกับตัวที่เราทำปัจจุบันเลยนะเราไปทำเรื่องของน้ำพริกเผานะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นสูตรจากปู่ย่าตายายที่เราได้เคยกินพวกเราก็เลยมีความคิดว่าเราอยากทำให้มันเป็นแบรนด์ที่มันสามารถส่งไปขายต่างประเทศได้ตอนนี้เรา develop แล้วก็เริ่มทำเริ่ม ทดลองวางตลาดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่สุพัฒชาเนี่ยพลิกจากเป็น เรื่องของสกินแคร์เนี่ยไปเป็นอาหารเลยแต่เราจะไปเน้นเหมือนเดิมก็คือเรื่องของไทยนะครับของไทยไทยโบราณนะครับนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะเริ่มตอนนี้เราเริ่มผลิตเริ่มวางตลาดแล้วนะครับ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไงบ้างคะ
ตอนนี้สำหรับของสบู่เนี่ยนะครับเราจัดโปรโมชั่นอยู่ก็คือ5ก้อนเนี่ย350 บาทพร้อมกับสามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายของสุพัฒชาได้ทั้งแบรนด์เลยนะซึ่งมีเราผลิตภัณฑ์มีหลายตัวนั้นเพียงแค่ว่านะสมัครสมาชิกนะครับได้สบู่5ก้อนนะครับแล้วก็จ่ายเงินแค่350 บาทก็สามารถเป็นสมาชิกเป็นตัวแทนของบริษัทสุพัฒชา SPC ไทยแลนด์ซึ่งสามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสุพัฒชาได้ทุกตัวครับ
สามารถไปติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
เพจสุพัฒชาไทยแลนด์จำกัดค่ะ
อ่ะสุดท้ายอยากให้พี่เป็นตัวแทนละกันค่ะฝากเชิญชวนสำหรับคนที่อยากมีรายได้อยากมีเขาเรียกว่ามีธุรกิจของตัวเอง สามารถเชิญชวนหน่อย
ก็ใครนะคะที่ไม่มีต้นทุนหรืออยากให้มีรายได้เสริมนะคะก็ให้สอบถามที่เพจของคุณเบญจวรรณศรีสลับนะคะหรือเพจของคุณสมชัยลังไรนะคะหรือเพจของคุณวราพรลังไรก็ได้นะคะสามารถนะคะสมัครกับใครก็ได้นะคะได้เรทราคาเดียวกันทั้งแบรนด์ค่ะ